เดี๋ยวเราไปดู skin ใหม่เปรียบเทียบกับ skin เก่ากันเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบขึ้นภาพมาให้ดูครับนี่ เห็นไหม
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
เอาแล้วครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel เจ้านี้ฮะเราเป็นในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิว patch ใหม่ patch ใหม่ที่จะ เข้ามาเนี่ยมันจะมีการอัปเดตแก้ bug ต่างๆแล้วก็อัปเดต skin skin ของอมดคันไฟเป็นแบบใหม่ครับนี่ skin ของมดคันไฟตัวนี้เราจะได้มาจากการที่เราเอาชนะมดคันไฟนะฮะแล้วถ้าเราอัปเดต patch เนี่ย skin นี้จะถูกเปลี่ยนใหม่ตอนนี้มันเป็น skin แบบเก่าอยู่นะครับก็คือเราต้องอัปเดตก่อนนะตอนนี้ถ้าใครที่เข้าเกมมาแล้วมันยังไม่อัพ auto เนี่ยก็ให้เข้าไปอัพเดี๋ยวผมจะอัพแล้วเรามาดูพร้อมๆกันครับนี่นี่ดูราชินีไว้นะตอนนี้นะราชินีตอนนี้จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนี่ข้างนอกก็จะเป็นมดแดงๆอย่างเงี้ย skin มดคันไฟนะตาแดงๆอย่างเงี้ยตาแดงๆอย่างเงี้ยแล้วก็ครีบดำๆปากดำๆเขี้ยวดำๆเออ อย่างเงี้ย เป็นประมาณนี้อันนี้คือ skin ตัวเก่านะครับผมแล้วเดี๋ยวผมไปอัปเดต patch เกมแล้วเรามาดู patch ใหม่กันว่าจะมีการอัปเดตประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปอ่าส่วนวิธีการอัปเดตก็ถ้าใครที่มันไม่อัปเดต auto ให้นะเราก็เข้ามาที่ Play Store นะครับเอ้ย Google Play Google Play นี่แล้วก็พิมพ์ search หาชื่อชื่อเกมนะครับ Pocket Ants ปึ๊บนี่มันก็จะบอกมีอัปเดตตรงนี้แล้วก็กดอัปเดตไปครับ แล้วก็รอมันอัพแป๊บเดียวครับไม่นาน patch ไฟล์ไม่ใหญ่เห็นไหมสิบสามเมกเสร็จแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันไปอ่าตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะเห็นว่า skin ของเราเนี่ยได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยนี่จะเห็นว่ามดคันมดของเรามด player ของเราเนี่ยจะเหมือนมดคันไฟที่เวลาเราไปสู้ด้วยยิ่งขึ้นนะแล้วราชินีของเราเนี่ยจะตัวป่องๆยังไงไม่รู้ว่ะมันแล้วทำไมมีขาเดียววะมันเหมือนอะเหมือนเห็บว่ะ เดี๋ยวเราไปดู skin ใหม่เปรียบเทียบกับ skin เก่ากันเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบขึ้นภาพมาให้ดูครับนี่ เห็นไหมเห็นไหมว่ามันแตกต่างกันยังไง skin ใหม่กับ skin เก่าก็ เปลี่ยนแค่รูปร่างนิดหน่อยนะ แล้วก็สียังคล้ายๆเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันอ่ามดมดของพวกเราเนี่ยมดของเราเนี่ยไอ้ตัวอื่นมันก็จะเหมือนมดคันไฟยิ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเลยไม่เชื่อว่ามันเหมือนกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะนี่ฮะนี่คือมดคันไฟของแท้นะฮะแล้วนี่คือ skin เหมือนกันเดะคือแบบโอ้โหเหมือนเหมือนลอกกันมา เหมือนมาก เหมือนมากครับเดี๋ยวเราเราเอาลูกน้องเรากลับดีกว่าเป็นไงเหมือนตัวเดียวกันเลยแค่ฟันของเราดำฟันของเขาไม่ดำแค่นั้นเองนอกนั้นเหมือนกันหมดเลย เออ โอ้โหนี่สิเขาถึงจะเรียกว่า skin มดคันไฟของแท้ดูสิ ดูครับนึกว่าตัวเดียวกันดูดิแต่ว่ามดคันไฟของเขาเนี่ยจะตัวใหญ่กว่านะ ของเราจะตัวเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ เออว่ะ เราจะเอา skin มดคันไฟไปลงรังมดคันไฟดีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเนียนสักแค่ไหนแล้วก็มันจะเพิ่มพลังในการต่อสู้กับรังมดคันไฟไหมผมว่ามันคงไม่เพิ่มอ่ะเห็นไหมของเราตัวเล็กกว่านิดหน่อยโอเคเดี๋ยวเราไปลงมดคันไฟกันแล้วมาดูว่าเราจะงงสักแค่ไหนกับ skin มดคันไฟลงมดคันไฟครับไปอ่ะโอเคเรามาอยู่หน้าทางเข้ามดคันไฟที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราลงไปเลย บึ๊บ นี่ฮะลงมาแล้วเรียบร้อยดูดิโอ้โหเหมือนกันเด้แยกไม่ออกเลยอันไหนของเขาอันไหนของเราโอ้โห งงเลยทีนี้เอาดิ <laughs> แยกไม่ออกเลยครับโอ้ยตอนแรกยังพอแยกได้อะ เอ้ยแบบนี้มันจะทำให้เรางงเองหรือเปล่าเนี่ย เออผมว่าน่าจะงงเองแหละ แบบนี้ทำให้เรางงเองแน่เลย ดูครับคราวนี้ผมไม่รู้เลยนะว่า มดคันไฟของเขาเหลือกี่ตัวแล้วเราฆ่าไปได้กี่ตัวอะไรอย่างนี้โอ้โห หาเรื่องแท้ๆผมบอกเลยถ้าใครมี skin มดคันไฟแล้วเวลาจะลงนะให้เปลี่ยนเป็น skin อื่นซะไม่งั้นจะงงนะ <laughs> โอ้โห อุ้ยโดน stun ตัวเดียวเองเหรอวะ นี่นี่เห็นไหม ยังเหลือตัวหนึ่งนะมดแต่ว่าเราดูไม่ออกเลยว่ามันมดอะไร มันของเราหรือของเขา อือหือ โอเคผมจะผ่านไหมเนี่ย ไม่น่าผ่านอะลงได้แค่ไหนก็แค่นั้นอะลงแบบ ลงแบบเล่นๆวันนี้ ลงแบบเล่นๆวันนี้ฮะ โดนสตาร์ทหมดไหม เฮ้ยโดนหมดว่ะแจ่มเลย อย่างนี้แจ่ม <coughs> คิดว่าจะผ่านไหมผมว่าแต่เดี๋ยวจะพยายามให้มัน ผ่านนะพยายามให้มันผ่านแล้วกันแต่จะผ่านหรือเปล่าไม่รู้ ไป เฮ้ยไอ้โดนโดนนึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว เฮ้ยนี่ไงมันยังเหลือตัวนึงเห็นไหมมันงงอะครับมันงง มันงงมากอย่าหาทำ บอกเลยอย่าหาทำมันงงอะ อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว อืม อันต่อไปน่าจะ สกอร์เปียนหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ไทเกอร์บี เฮ้ยโดนสามอย่างนี้สบายฮะ โดนสาม <laughs> งง โหเหลือเหลือมาแล้วไอ้มดเหลือน้อยมากปกติเราต้องเหลือเยอะกว่านี้นะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะประคองไปได้สักแค่ไหน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอ้ย เอ้ามันไม่เล็งเราครับผม เราต้องให้มันเล็งเรานะ เพื่อที่เป็นเป้า โอเคได้อยู่ตายไปหนึ่งตัวโอเคยังดียังดี ต่อไป scorpion scorpion ไม่น่ายากครับเพราะ scorpion มันช้า มันล็อกเป้าค่อนข้างที่จะช้า เฮ้ย โหเอ้ย โอ้โห มันมันชอบ stun stun เบ้าอ่ะ อีกแล้ว เหลือสี่สิบเอ็ดโอ้โหเหลือน้อยมากบอกเลย เหลือน้อยมากครับ เข้าต่อไป scorpion ห้าตัวหนึ่งดาว ผมไม่อยากใช้ step โยกสักเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหสามสิบเก้าตัว มันจะผ่านเหรอ นั่นไง สามเจ็ดไม่ผ่านชัวร์สามหกแล้ว โอ้ย ด่านนี้มันก็ไม่เท่าไหร่ครับผมด่านนี้เรา เรา มันเป็นเป้านิ่งอ่ะไอ้สองตัวเนี้ย แต่มันไม่เข้ามาใกล้ๆกันอ่ะ มันไม่เข้ามาใกล้ๆกันล่ะเราจะได้สตันสองเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาโดนสองไหม เออโดนสอง ด่านต่อไปก็ ไอตัวนี้สามตัว แต่ด่านสุดท้ายนี่ดิบอกเลยด่านสุดท้ายน่ะตัวปัญหาครับ เราเหลือสามสิบหกด้วยปกติผมจะต้องสามสิบเก้านะ สามสิบเก้าถึงสี่สิบถึงจะผ่านแต่ลองดูครับลองดู ใช้สเต็ปโยกเอา โยกไปเรื่อยๆนั่นไงเหลือสามสิบห้าแล้ว โยกหลบแมงตด ค่อนข้างที่จะยากนะสเต็ปโยกหลบแมงตด ที่ผมสลับค่าทีละสองตัวอย่างนี้เพราะว่าผมจะเหลือไว้ตัวหนึ่งแล้วเราค่อยสตันครับผม ถ้าเราสตันปุ๊บอย่างน้อยมันก็จะฆ่าได้แค่สองตัวแล้วมันจะเหลือตัวหนึ่งแล้วคราวนี้มันจะเสียเวลาครับผมในการฆ่า เราต้องฆ่าแบบนี้จะเป็นการประหยัดเวลาที่สุดแล้วคือเร็วที่สุดอะวิธีนี้คือเร็วที่สุด สลับไปอย่างนี้เรื่อยๆ ถ้าเกิดเราสตันสองตัวใช่ไหมแล้วเราฆ่าได้สองตัวแล้วก็มันจะเหลือตัวหนึ่ง แล้วเหลือตัวหนึ่งแล้วทำไงเวลาฆ่าเราก็ต้อง รอมันอะเวลาฆ่าเราต้องรอมัน รอมันฟันอะเราถึงจะเข้าไปสู้ได้มัน มันจะช้าครับมันจะทำให้ช้า แบบนี้คือเร็วสุดแล้ว เพราะว่ามีน้องๆเคยเข้ามาถามนะว่าทำไมต้องสลับไปสลับมา ฆ่าไปเลยไม่ได้เหรอ ตายเกือบเกือบเกือบ เรียบร้อยโอ้โหด่านมา ด่านต่อไปก็ไม่เท่าไหร่ ต้องสตันโดนสองตัวเออ โอเคด่านนี้ก็เฉยๆครับด่านนี้เฮ้ยมันยังเหลืออีกว่ะ ด่านนี้เฉยๆแค่หนึ่งดาวด่านต่อไปสามดาวหรือสองดาววะ สองดาวหรือสามดาวนี่แหละแต่ถึกมากครับ มันถึกมาก เฮ้ยทำไมเหลือสี่อ่ะ เฮ้ยสามสิบสี่ จะผ่านไหมเนี่ย ฮึบ ผมคือกะจังหวะแบบให้เหลือเวลาเยอะที่สุดเอ้ยเหลือเวลาสตันเยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ คือใกล้จะให้มันเบ่งตดที่สุดแล้วเราค่อยสตันนะครับ มันจะทำให้เราใช้เวลาได้คุ้มค่าแม้แต่เสี้ยววินาทีก็ตาม ดูดิมันถึกมากครับ ถึกจนนึกว่ามันบั๊กอ่ะถึกเกินไอเวน เนี่ยตัวเนี้ยไม่ตายแน่ หมดสตันก่อน เราต้องต้องใช้สเต็ปจุก อยู่ที่ว่ามันจะหมดตอนไหนแค่นั้นแหละ โห เหลือซะเยอะเลย มันต้องอยู่กลางๆครับมันอยู่แบบนี้ผมผมใช้สเต็ปจุกไม่ได้ อุ้ยเกือบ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 เฉียดไปนิดเดียว นั่นไง บอกแล้ว ต้องกัดมันทีละนิดน่ะ วิธีคือ เราต้องแน่ใจว่าไอ้มดแมลงตดอะ แมงตดอะมันเล็งเราอยู่เราต้อง แน่ใจก่อนนะว่ามันเล็งเราอยู่ถ้ามันเล็งตัวอื่นคือซวย อย่าให้มันเล็งให้ต้องให้มันเล็งเราอย่างเดียวนะครับผม ถ้ามันเล็งเราแล้ว เรากดโจมตีเลยเห็นไหมแล้วเราก็โยกโยกโยกจนหลุดหลุดระยะโจมตีแล้วก็ค่อยเอามดออกมาครับกัดได้แค่แป๊บเดียวนะอย่ากัดนาน อุ้ยอุ้ยถอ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 ย ทันไหมเออ เหลือนิดนึงนิดนึงใกล้แล้ว ใกล้แล้วฮะ ไม่เล็งเรามันไม่เล็งเราครับมันเล็งค่ะเอ้ย เอาแบบนี้ไม่เล็งเราอีกแล้วอะไรวะทำไมมันเป็นเล็งตัวอื่นวะ อุ้ยเกือบเอ้าผมตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมตายไม่เป็นไรตัวอื่นแค่ห้ามตายแค่นั้นเอง ทำไมมันไม่เล็งเราอะ ถอยออกมา เอาเวน โอเค กัดตายไหม กัดตายไหม เอาให้ตายเออมาเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไม่ผ่าน โอ้โห เกือบครับเมื่อกี้ ผมผมวัดใจไปเลยนะเมื่อกี้ว่ามันจะ ผ่านหรือไม่ผ่านแต่ เนี่ยเหลือตรงเนี้ยเหลือตัวเดียวก็น่าจะชนะได้นะ แต่ถ้าเหลือเยอะมันก็จะเร็วหน่อย โอเคเดี๋ยวผมขอฆ่าเรื่อยๆจนกว่ามันใกล้จะตายเดี๋ยวเราตัดไปดูกันครับ ก็วิธีฆ่ามดคันไฟไม่น่าจะ หลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่ามันฆ่าง่ายนะก็คือกดตีไปเนี่ยเวลาตัวมันเป็นสีแดงๆก็ก็แค่ถอยออกมาแค่นั้นเองนะครับแดงๆเห็นไหมก็ถอยออกมาแล้วมันก็จะฟันปึ๊บแล้วค่อยไปตีใหม่เหมือนตีด้วงกันแหละโอเคเดี๋ยวขอตีมันจนใกล้จะตายเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคตอนนี้น่าจะใกล้ตายแล้วล่ะอีกสักทีสองทีก็น่าจะตายแล้วล่ะ ดูทีนี้จะตายไหมผมว่าตายโอเคเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเออ skin มดคันไฟนี่ใครอยากได้ skin มดคันไฟก็อย่าลืมมาลงมดคันไฟนะ เวลาเราชนะเราก็จะได้ skin ของมดคันไฟมา โอเคก็รีวิว skin มดคันไฟก็มีประมาณนี้ครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตาม รับชมวิดีโอใหม่ของ channel เรานี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่กับผมบ๊ายบาย